ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยของแม่นริน วันที่ 21 กันยายน 2566 แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด 0 กับ 5 ฟัน 50 เจาะ 70 80 90 51 52 และ 53 ชุด 3 ตัว 4 6 5 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นรินบารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ